สวัสดีค่ะ อยู่กับพาพลอยที่ซิกเกอร์แล้วค่ะ วันนี้เราจะมาดู trailer ของซีรีส์เรื่องใหม่ที่พวกเราปักหมุดเฝ้ารอมานานนะคะ อยากจะดูมากๆเลยนั่นก็คือ Perfect 10 Liners สายรหัสเทวดา
อยากจะเห็นความหล่อของสายรหัส รุ่นนี้เหลือเกินว่าจะหล่อขนาดไหน
นัวปังทั้งนั้นเลย แล้วก็แบบมีแต่ศิลปินจาก GMM ที่เราชื่นชอบ มารวมตัวกันอยู่ในเรื่องนี้ได้อย่างน่าขนลุกขนพองมากๆนะคะ แล้วเรื่องนี้ก็เราจะมาเร็วๆนี้แล้วด้วย เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู Official Trailer กันค่ะ ว่าจะยิ่งน่าดูขนาดไหนไปเลย
น้องวายได้รหัส 0682 ค่ะ
โหเรื่องฟอสดิ
เขาเรียก
ยินดีต้อนรับสู่สายรหัสเทวดา
สวัสดีครับพี่
อุ้ยน่ารัก
ทำไมถึงเรียกว่าสายรหัสเทวดาเหรอครับ
พวกเราหน้าตาดีไง
เออ
ในฐานะที่น้องวายเป็นน้องใหม่ พี่ให้โอกาสน้องวายถามอะไรก็ได้หนึ่งข้อ
พี่อาร์มกับพี่อาร์คคบกันได้ยังไงเหรอครับ
เรื่องเนี้ย จบในวงนี้นะเว้ย
เออ
น้องชื่ออาร์มค่ะพี่อาร์ต
เดี๋ยวมึงต้องไปเฝ้ากูเตะบอล
แล้วนี่ขนาดกูเป็นแค่หลานรหัสนะเว้ยแม่งแกล้งกูขนาดเนี้ย
เฮ้ยนี่คือมึงไม่รู้สึกเลยว่า
เฮ้ย เฮ้ยไอ้พี่อาร์ค
พี่อาร์คเขาเข้าหามึงอะ
โอ้ยฟอสอะ
โยธาใช่ปะยินดีต้อนรับสู่สายรหัสเทวดานะ งงใช่ปะ ตอนปีพี่พี่ก็งงเหมือนกันอะครับ สวัสดีครับ roommate ใหม่
เอ้ย
Morning ครับ roommate มีน้ำเต้าหู้ร้อนๆมาฝาก
โอ้ยน่ารักจังดูแล roommate ขนาดนี้
โจ๊ก
โอ้ยมันตามันบ้องบ้องแบวมากเลยอะ
ทำน่ารักจัง
ผูกไม่เป็น
เออ
อุ้ยลูกดีจังเลยอ่ะโอ้ยเพิร์ดสายตาคาดอีกแล้ว ชอบเพิร์ดอีกแล้ว
เจอกันนะวิศรุตวิศวะครับพี่
วิสรุต
เราสองคนเนี่ยเป็นพี่น้องกัน น้องรหัสมึงก็เหมือนน้องรหัสกู จะดูแลให้อย่างดีเลยครับ
เมื่อก่อนมึงดูสดใสมากกว่านี้ มึงเป็นไรวะ
วงหักอะ
โอ้
โอ้ย
มาร์คจูเนียร์มีจริง
แค่บิดนิดหน่อยอะ แต่ซ่อมให้
จูเนียร์มา
พี่จะฟ้องพี่ปุ่น ว่าโยธาไม่ยอมดูแลวาย
พี่โยธาให้พี่ไฟฟ้าดูแลผมแทนแล้ว
ถ้าเห็นกู สิ่งแรกที่มึงนึกถึงคืออะไรอะ เฮ้ย
อุ้ยเพิร์ดอะเขินเพิร์ดอะ
ตอนมาไปละมือเห่าให้มึงฟังไง
โอ้ยเชี่ย
คนของอนนท์เคยให้หวานใจยืมหมอเล่มนี้
ก็กูเขียนให้มึงไง
อุ้ย
เพ้อเลย
หน้าเหมือนหมาเนี่ยมันก็ไม่ได้แย่นะ น่ารักดี
อุ้ยคนจิโก้
ความรู้สึกชอบมันเป็นไง
คงจะเห็นแล้วมีความสุข เดี๋ยวเวลามองแล้วไม่เบื่อ
หนูเพิร์ด
กูเป็นคนของพี่อย่างนี้หรอ
แล้วอยากเป็นไหมำหรับมึงกูคืออะไรอ่ะ
ส
กูกำลังพยายามเปลี่ยนตัวเองเพื่อคนคนหนึ่งอยู่ไง คนที่จู่ๆก็เข้ามาทำให้กูรู้ว่า พิเศษกว่าคนอื่นมันเป็นยังไง
เอ้ย พิเศษกว่าคนอื่นเป็นยังไง
ใจได้ปะก็มึงน่ารักอ่ะ
อุ้ย
อุ้ยกลางวง
แค่รู้สึกว่าพวกพิเศษ แล้วก็อยากอยู่ไปด้วยตลอด
นี่จีบอยู่ไม่รู้เลยเหรอ พวกมึงกำลังจะมีแฟนค่ะ
ขอโทษนะที่ปล่อยให้รอนานเลยอ่ะ
โอ้กี่คู่เนี่ย
เยอะนะ
เยอะมากอ่ะมาครึ่งตึกแล้วมั้งเนี่ย
ติดตามชมสายรหัสเทวดา Perfect10 Liners ทุกวันอาทิตย์เริ่ม 27 ตุลาคมนี้เวลา 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง GMM
ใกล้เต็มทนละ
และรับชมพร้อมกันทาง YouTube GMM
ใช้คำว่าใกล้เต็มทนเหมือนแบบอารมณ์ไม่ดีอ่ะ
ใกล้ละ
ใกล้ได้เรื่องละ
มันจะระเบิดออกมาแล้วกับความรักของฉันที่มีต่อ
เกินไปป้าบทเมื่อกี้ บทของพี่ฟอนมันเกินไปทุกอันเลยนะ แล้วอยากเป็น
ทำไมอ่ะ มันทำอะไรเมื่อกี้มันเล่นผักบุ้งเหรอ
เตะสับขาเห็นปะหลอกผักบุ้งอ่ะ ผักบุ้งวางเลย ไม่โดนผักบุ้งเลยเราช็อกเลยอ่ะแมวเราเก่งขนาดนั้นได้ไงสับขาหลอกผักบุ้งอ่ะกลับมา โหซีนเมื่อกี้นะที่พี่บอสพูดนะพี่บอส
พี่ฟอส ฟอสมุกของฉัน
ที่พี่ฟอสพูดนะ
ฉันเคยเรียกพี่ฟุก
แล้วอยากเป็นไหมล่ะขนลุกเลย
ขนลุกเลยจริง
อยากตอบ
ตอบว่า
เป็นที่รออะไรอ่ะ เอาก็อยากไง
จริงๆฉันแบบฉันก็แพ้ทางฟอสนะฟอส JS เนี่ยเขาแบบว่าสายตาแบบผู้ชายอันตราย
ซีนหมายถึงว่าเขาเรียกว่าอะไรนะ character อะไรแบบนี้ได้นะหมายถึงว่าทำนิ่งๆแต่จริงๆแล้วแบบ
ฉันชอบเธอ
เด๋อเด๋ออ่ะเขาเรียกว่าอะไรอ่ะเหมือนว่า
เด๋อค่ะ
เหมือนแบบ
หมายถึงพี่ฟอสเหรอในเรื่องเหรอ
เก๊กเก๊กเด๋ออ่ะ
แล้วคำนี้คือเหมาะกับฟอสมากอ่ะ
ใช่ป่ะ
ฟอสตัวจริงเขาเก๊กเด๋อ
เขาเก๊กเด๋ออ่ะเออแล้วไม่แล้วบทมันก็ดูเก๊กเด๋อไงหมายถึงว่าต้องนิ่งๆก่อนอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยพี่ดุพี่ดุนะเออ
แต่จริงๆจะมีความแบบหมวงอ่ะมึง
งงงงเงงงอ่ะเออ
แต่เพิร์ดนี่แบบว่าเขาเรียกว่าอะไรอ่ะ เหนือห่วงโซ่อาหาร <laughs> คือแบบว่าไม่มีใครเอาเพิร์ดลงอ่ะ
เพิร์ดเขามีเสน่ห์
เป็นคนที่มีเสน่ห์มากแล้วแบบช่วงแบบดู TikTok ยิ่งแบบ
เพิร์ธเขามีเสน่ห์
ช่วงนี้เขาทำ TikTok บ่อยนะแบบกับน้องซันตาแล้วคือแบบว่าให้ตายเหอะเพิร์ธจะไม่เป็นลูกใช่ไหมไม่อยากเป็นลูกดีๆใช่ไหมไม่เพิร์ธไม่ใช่ลูกฉันแล้วอะ
คือ
เป็นมัมหมาที่แท้
จริงๆตอนที่
<laughs> มันขู่หมาแมวขู่หมา
คือจริงๆตอนที่เพิร์ธคู่กับน้องซิมอนน่ะก็น่ารักอะไรเงี้ยแล้วก็
แต่ว่าความเคมีจะเปลี่ยนนี่ว่าเคมีดีทั้งคู่แต่ว่าตอนอยู่กับชิมอนจะมีความเป็นเพื่อนเพื่อนอะ
เป็นเพื่อนมากกว่า
เหมือนแบบต่างคนต่างแบบพยุงกันแต่พอซันต้ามาหนุบหนิบเลยอะแล้วเพิร์ธเขายิ่งเหมือนโชว์ความ
หวาน
masculine ของตัวเองออกมาเราเลยยิ่งได้เห็นเพิร์ธในเวอร์ชันแบบว่า masculine มากคือแบบชายแบบปกป้อง
ได้นะอะไรอย่างเงี้ย
มากขึ้นเราเลยรู้สึกว่าตายเราแพ้ทางผู้ชายอย่างนี้
ก็น่ารัก
คือจากที่กรี๊ดเพิร์ธอยู่แล้ววิ่งกรี๊ดหนักเลย
คือรู้สึกว่าเพิร์ธจะต้องมาเล่นเป็นพี่น้องใช่ไหมกับจูเนียร์ก็ดูมีความเข้ากันประมาณนึง
ไหนมาจูเนียร์มาร์คสิ มาร์คจูเนียร์
จูเนียร์มาร์คค่ะ
แต่เชอรี่เมจิกมาร์คจูเนียร์ไปได้กะ
จูเนียร์มาร์คค่ะ
หรอ <laughs> ตายแล้วงงโพแต่ไม่ว่ายังไงเขาเหมาะสมกันพอแล้วไหม
จากใจคนมาร์คจูเนียร์
ฉันก็มาร์คจูเนียร์ ฉันก็ยังยืนยันว่ามาร์คจูเนียร์นะฉันไม่เชื่อแล้วจูเนียร์มาร์คอะ
จูเนียร์มาร์ค ไปดูมาในแนวอะไร
ไม่ว่ายังไงไม่ว่าจะมาร์คจูเนียร์จูเนียร์มาร์คหรือมาร์คพาวพาวมาร์ค
ไม่มี
ไม่ติดดีหมดชอบหมด
มาร์คหน้าพาวก็ไปมาร์คหน้าไม่ใช่มาร์คจูเนียร์
ชอบหมด ปักเลย
คือ บทอะไรแบบนี้ก็จะน่ารักหมายถึงว่าจูเนียร์เข้าหามาร์คเพราะว่ามาร์คเขาจะเป็นคนดูนิ่งๆ
ใช่แล้วตัวเขาก็ดู
แล้ว
นิ่งๆอยู่แล้วด้วย
พอเขาเป็นคนนิ่งๆปุ๊บจูเนียร์จะดูมีความแบบ alert สดใสอะไรเงี้ยก็เป็นการเข้าหาที่น่ารัก
ซีรีส์ยังไม่ออกสิ่งที่ฉันคาดหวังจากเรื่องนี้คืออะไรปะไปรถโรงเรียนด้วยกัน
โอตันน่า จะป่วนมากเลยอ่ะไม่แต่รถโรงเรียนเขาก็มีธีมใหม่ๆ
ใช่ใช่ใช่แต่ถ้าเกิดแบบว่า
เล่นเกม
ได้แบบไปเล่นเกมใหม่ๆไม่ว่าจะเกมอะไรถ้าเกิดสองคนนี้ไปออกคอนเทนต์ด้วยกันอะ
เอาไปเลย10 10 liner เนี่ย
ฉันว่าไปเลย
perfect 10 liner ไปให้หมด
ตลกไม่เห็นอีกหลายคนนะที่ไม่ได้เห็นใน pilot เห็นมีน้องปูน
ใช่
เบสบูม
ใช่
โอ้ใช่ไหม
ปูนมาร์คเหมือนกัน
มา
ร์คปูน
มีอีกหลายคู่มีอีกหลายคู่
เราไป เขาเรื่อยเลย
ไม่ว่ายังไงเพราะเราชอบ
ก็น่าดูนะหมายถึงว่ามหาลัยนี้เขาน่าเรียน อยากไปสมัครใหม่
ขอเป็นสักหนึ่งใน liner เขาได้ไหม
ไม่ได้
<laughs>
จับได้ปุ๊บฉีกเขาฉีกทิ้งเลยเฮ้ยไม่ได้ไม่
เป็นตาบาปของสายรหัสเรา
อันนี้เขาสายรหัสเทวดาใช่ไหมสายรหัสนรก
เธอกับฉัน
ไม่ใช่ เทวดาเป็นนางฟ้าสายรหัสนางฟ้า
ฉันนี่สายรหัสนางฟ้า เอาล่ะทุกคนเดี๋ยวช่วยนางฟ้าสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วเรามาติดตามสายรหัสเทวดาไปพร้อมๆกันนะคะกับ Perfect 10 Liners ในวันที่ 7 ตุลาคมนี้นะจ๊ะปักหมุดรอเลยทุกคนแล้วเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ EP 1 ของ Perfect 10 Liner จ้าสวัสดีค่ะ